สวัสดีครับวันนี้ จะมาไขข้อข้องใจสำหรับลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่เขาบอกว่าทำไมเมื่อก่อนแบบเจาะแล้วนี้ไม่เจาะนะครับ ที่ร้านยังทำเหมือนเดิมนะครับสองราคาเหมือนเดิมนะครับครับไม่เจาะก็1,400ใช่ไหม 1,400ของผมนี่คือเป็นขาไทเท
อย่างเดิม ใช่ครับ
T.O.D แท้นะครับ แล้วก็เป็นขาดำขาเงา มีทั้งหมด3ขานะครับ เหมือนเดิมครับที่ส่งออกต่างประเทศนะครับ ทีนี้ก็ย้อนกลับมาถามว่าทำไมใส่อะแดปเตอร์ดีไหมหรือไม่ดีหนึ่งอะแดปเตอร์ตัวนี้หนึ่งครับดีครับ ดีนะครับ เพราะว่าหนึ่งไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องเจาะตัวรถนะครับ ไม่ต้องเจาะท่อ แล้วก็ติดตั้งได้ไว แต่ข้อเสียสองคือหนึ่งเซนเซอร์จะอ่านค่าเพี้ยนนิดหน่อยครับ แต่ ถ้าเป็นรถที่ต้องการ boost หรือรถแข่งส่วนใหญ่เขาจะเจาะถูกต้องไหมครับมันเป็นรถแข่งรถเนี่ยที่เจาะเพราะเซนเซอร์มันจะอยู่ตรงกลางท่อพอดีเป๊ะกว่า แต่ทีนี้ถ้ารถสเต็ป ใช้งานด้วยแล้วก็วัด boost เพื่อที่ให้ boost เนี่ยรู้ว่า boost เราตกไม่ตกด้วย ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันคือหนึ่งอ่านค่าเพี้ยนนิดหน่อยถูกต้องไหมครับ กับอันนี้ อันนั้นคืออ่านค่าจริง real time โดยตรงคือแรงอัดจากไอตัวท่อเลย นะครับ น่าจะ ข้อข้องใจนะครับ เดี๋ยวฮะอาจจะพูดไม่ค่อยถูกเท่าไหร่นะฮะ เขาบอกไว้ตาม หลักความเป็นจริงครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ปกติมันต้องอยู่ข้างล่างนี้ อันนี้จะอยู่ข้างล่างนี้เลยครับ
โดนขึ้นมาข้างบน
มันจะอยู่กลางท่อ แต่นี้มันจะโดนดึงขึ้นมา มันก็จะปิ่มอยู่ประมาณนี้นี่ เซ็นเซอร์ก็จะปิ่มอยู่ประมาณนี้ ก็ไหมครับเนี่ยเซ็นเซอร์มันโดนดึงขึ้นมา โอเค